สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านข้างเราตอนนี้คือตัว Toyota Legender 2.8 ขับ 4 ค่ะ ราคา 1,859,000 บาทค่ะ ราคานี้สำหรับสีขาวหลังคาดำและสีแดงหลังคาดำค่ะ ความยาวของตัวรถ 4,795 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตรค่ะ ความสูง 1,835 มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูภายนอกตัวรถกันเลยค่ะ ภายนอกตัวรถค่ะ เริ่มตั้งแต่โลโก้เลย ตัวโลโก้เป็นโครเมียม เป็นดีไซน์ใหม่ ตัวนี้จะซ่อนเรดาร์ ตัวระบบป้องกันการชนด้านหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำ เป็นคลื่นน้ำแบบนี้ คลื่นน้ำแบบนี้เลย กล้องมองหน้า กล้องด้านหน้า ตัวด้านล่างจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ ดุดันดูสวย ตัดกับสีแดงของตัวรถแบบนี้เลย ตัวไฟด้านหน้าจะเป็น LED Projector ค่ะ พร้อมไฟตัว LED Light Guiding ค่ะ ตัวไฟส่องแสงสว่างเวลากลางวัน ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 2 จุดค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้เลย เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างล้อรถค่ะ ตัวล้อจะเป็นขนาด 20 นิ้วค่ะ 265 50 R 20 ค่ะ ล้อขนาดใหญ่ ล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลย มาพร้อมกับล้ออัลลอย ขนาด 20 นิ้ว สีทูโทน ใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ มองได้เต็มตาเลย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก กระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นฝาครอบสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มีไฟเลี้ยววิ่งวิ่งแบบนี้มาด้วย กล้องมองข้าง กล้องมองข้าง ตัวเปิดประตู ด้ามจับเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้จะมีระบบกุญแจอัจฉริยะ จะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้เลย สามารถเปิดปิดแบบนี้ล็อกรถอยู่ อย่างนี้ได้สบายๆเลย สะดวกสบายเป็นกุญแจอัจฉริยะ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริง เหล็กกันโคลงและช็อคแอบซอฟเบอร์เฉพาะรุ่น Legender ค่ะ ด้านหลัง แบบ 4 ลิงก์พร้อมคอยล์สปริง เหล็กกันโคลงและช็อคแอบซอฟเบอร์เฉพาะรุ่น Legender เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรค่ะ ตัวด้ามเปิด ประตูห้องผู้โดยสารก็จะเป็น สีโครเมียมเหมือนกัน ตัวนี้เราล็อกไว้ เปิดง่ายๆแบบสบายๆแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นขนาดล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วเหมือนกันค่ะ เบอร์ยางก็จะเป็นขนาดเท่ากัน 265 50 R20 ค่ะ ตัวนี้ จะไม่ใช่ดรัมเบรกนะคะ แต่จะเป็นดิสเบรก ทั้งหมดเลย เป็นดิสเบรก ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ รองรับดีเซล และไบโอดีเซล B20 ค่ะ ตัวนี้จะรองรับตัว B20 ด้วย ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ LED เหมือนกันโอ้ไฟท้ายดีไซน์แบบกลืนไปกับสีแดงเลย สวยแบบนี้เลยเป็น LED เหมือนกัน มีตัวตัดขอบด้านข้างตรงนี้เป็นสีดำด้วยนะ สวยดีค่ะ แล้วก็ตัวโลโก้ 2.8 Legender จะเป็นเหมือนโครเมียม ข้างในจะเป็นสีดำ มันดูโอเคเลยนะ เซ็นเซอร์ 1 2 3 4 5 จุดค่ะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ 5 จุด กล้อง ช่วยขณะถอยจอดค่ะ กล้องหลัง ตัวฟอนต์ Fortuner จะเป็นสีดำ ตัว โลโก้ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบน รับกับสปอยเลอร์ข้างบนสีดำแบบนี้ เดี๋ยวเรามารับชมห้องสัมภาระกันค่ะ ตัวห้องสัมภาระกว้างขวางมากค่ะ สามารถ วางสัมภาระได้ง่ายสะดวกสบาย ไม่ต้องก้มให้เปลืองแรงเลย แล้วก็มีสองฝั่งซ้ายขวามีที่เกี่ยวของให้เราด้วยค่ะ มีรู power outlet charge ด้านซ้ายมือมาให้ ด้านนี้ และถ้าท่านผู้ชมท่านใดต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสามารถพับเบาะ ได้เลย พับเบาะแล้วแขวนขึ้นไปได้เลย ง่ายๆ เบาแรงด้วยสะดวกสบายมาก สามารถเกี่ยวแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ และถ้าเราใช้รถในเวลากลางคืนและต้องการเก็บสัมภาระตัวนี้เขามีระบบไฟสำหรับห้องสัมภาระมาด้วย ด้านหลังแบบนี้ เราสามารถกระโดดขึ้นไปนั่งได้เลย พื้นที่กว้างขวางเพิ่มพื้นที่ในเก็บการเก็บสัมภาระให้เราได้ด้วย และตอนพับเก็บ ถ้าเราต้องการใช้เบาะจะสามารถทำง่าย สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงเราก็ยังสามารถพับเบาะ เพิ่มเบาะอย่างนี้ได้สะดวกสบาย และตัว ประตูด้านหลังห้องเก็บสัมภาระตัวนี้จะมีระบบป้องกันการหนีบมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินว่าเรากำลังเก็บสัมภาระอยู่ แล้วเกิด เด็กๆหรือเราเองเผลอกดรีโมทหรือโดนตัว ระบบ kick sensor ตัวนี้ แล้วก็มันจะมีระบบป้องกันการหนีบให้เราด้วย อย่างนี้เลย เพื่อความปลอดภัยในการใช้ เดี๋ยวเราไปรับชมห้อง ผู้โดยสารแถวที่3กันค่ะ ตัวด้ามจับก่อนเปิดก่อนขึ้นเนาะตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันฝั่งด้านขวา แล้วก็เดินขึ้นไปได้เลยง่ายๆสะดวกสบาย ด้านหลัง กว้างนะ มีช่องวางของวางขวดน้ำให้ทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งซ้ายเขาจะมีเหมือนที่วาง ช่องเล็กๆให้เราด้านนี้ ด้านบนตัวนี้จะเป็นตัวล็อก คาร์ซีทล็อกเบาะเด็ก แล้วก็จะกระเถิบออกมาอีกนิดนึงก็จะเป็นช่องแอร์ค่ะช่องแอร์ซ้ายและขวา แบบนี้ เบาะสามารถเอนได้นะคะ ตัวนี้เบาะสามารถเอนได้ ง่ายๆเลยแล้วก็เบาะนุ่มนั่งสบาย เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถวที่2กันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องผู้โดยสารแถวที่2กันค่ะ ก่อนจะขึ้นเลย ตัวประตูด้านนี้ จะมีไฟ ให้ เวลาเราใช้รถตอนกลางคืน ขึ้นมาเลย ผู้โดยสารแถวที่2ค่ะ นั่งสบาย legroom โอเค headroom ตัวห้องข้างบนไม่ติดนะคะ ตัวข้างบนไม่ติด มีตัว ด้ามจับมือจับแบบนี้ มีที่เกี่ยวของให้ทั้งซ้ายและขวา ไฟ เป็นโอ้ ไฟแบบ LED สวยแบบนี้เลย ระบบแอร์ด้านหลังก็จะเป็นแอร์ออโต้ มี เพิ่ม ลด พัดลม มี ด้านนี้ ตัวช่องแอร์ช่องปรับอากาศ จะมีซ้ายและขวา เหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้ จะเป็นช่องเหมือนใส่ของเล็กๆน้อยๆตัวนี้ครอบด้วยกับโครเมียม ตัวสีเงินเงินแบบนี้ ช่องเสียบ USB 2.1 2.1 2ให้มา2ช่อง ตัว AC ก็จะมีให้ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้1ช่อง มีตัว เกี่ยวของ ด้านละ4กิโลค่ะ ซ้ายและขวา เบาะหนัง ดำ ขาว ทูโทนแบบนี้ นั่งนุ่มสบายเลย ตัว soft touch ค่ะก็จะเป็นขาวดำสี two-tone เหมือนกัน ตัดกับตัวสีเงินแบบนี้ ตัวเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สามารถวางขวดน้ำและวางของเล็กๆน้อยๆด้านขวามือและด้านซ้ายได้เลย มีพื้นที่ใช้สอยให้ เดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารด้านคนขับกันค่ะและ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามารับชมห้องผู้โดยสารด้านคนขับกันค่ะ ก่อนจะขึ้นเลย เราจะดูตัวนี้เป็นสีโครเมียมเหมือนกันด้ามจับตัวฝั่งด้านคนขับจะมีมาเหมือนกันเป็นกุญแจอัจฉริยะ กดแบบนี้สะดวกสบายเลย ขึ้นเลย เบาะเห็นไหมคะ เบาะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ปรับได้8ทิศทาง เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับเอนเบาะขึ้นลง และที่สำคัญตัวเบาะข้างหน้าแล้วก็ปรับขึ้นได้ เพื่อให้เราขับขี่ได้สะดวกสบาย ด้านหลังก็ปรับ อย่างนี้เลย เป็นเบาะไฟฟ้าที่น่าใช้เหมือนกันนะ ตัวด้านประตูค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเดียวกันกับห้องผู้โดยสารแถวที่2จะเป็นตัวสีเงิน ด้ามเปิดเป็นโครเมียม ตัวกระจกจะเป็นอัตโนมัติ และระบบป้องกันการหนีบทั้ง4บานเลย มีล็อกรถปลดล็อกรถล็อกกระจก ตัวกระจกมองข้างซ้ายและขวาเป็นปรับและพับไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็น piano black สีดำแบบนี้เลย มุกมุกเป็นสีทุ เป็น soft touch สี two-tone ขาวดำแบบนี้ ช่องวางขวดน้ำ แล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีไฟ ตรงประตูเปิดให้ด้วย ด้านนี้ จะมีปุ่มปิด ตัวปิดระบบตัวห้องสัมภาระด้านหลัง ตัวปิดเซ็นเซอร์ ตัวนี้เป็นตัว เปิดเวลาเราอยู่ด้านหน้ารถแล้วก็จะเปิดห้องสัมภาระ ได้ง่ายๆ มีน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ห้องเครื่องยนต์กระโปรงด้านหน้า ปุ่ม Push Start พร้อมกับครอบกลมๆโครเมียมแบบนี้เลย ช่องแอร์ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ ช่องแอร์ค่อนข้างใหญ่นะ ใช้ได้เลยค่ะ ด้ามจับมีด้ามจับขึ้นให้ ตรงโซนด้านหน้า ฝั่งหน้าด้านคนขับและฝั่งด้านหน้า สองฝั่งเลยซ้ายและขวา นี่ตัวนี้ตัวจับ เบาะก็จะเป็นสี two-tone เหมือนกันดำขาวตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในตัว Toyota Fortuner Legender ตัว 2.8 ขับ 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันเลยดีกว่า ตัวนี้จะมีปุ่ม Push Start มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันเลยดีกว่า ดูเรือนไมล์กัน เห็นหน้าจอระบบแสดงผลไหมคะ TFT ค่ะ 4.2 นิ้ว ก็จะมีบอก ตัว โลโก้ Fortuner ขึ้นมาแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นระบบแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้าย ก็จะเป็นแบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ได้ยินกันเนาะเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านขวาก็จะเป็นแบบเหมือนดู ระยะดู ตัวหน้าจอ TFT แบบนี้ มีตัว Cruise Control มาให้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบ ดำมุกแบบนี้ดูหรูเลย พวงมาลัยเขาให้มา เรามาดูหน้าจอวิทยุกันดีกว่าค่ะ ตัวหน้าจอวิทยุเป็นแบบสัมผัสค่ะ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay และในตัว Fortuner Legender ตัวนี้เขามีระบบ T-Connect มาให้เราแล้วด้วย ตัวนี้ก็คือเหมือนจะ เตือน การโจรกรรม GPS ดูว่ารถเราตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้สั่งการได้เลย แล้วตัวหน้าจอตัวนี้จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง มี iPod สามารถเชื่อมต่อ มีโทรศัพท์ ใช้งานง่าย USB Bluetooth ตัวข้อมูลรถ อัตราน้ำมันต่อเที่ยวนี่มีแบบนี้ให้หน้าจอสีสวยเลย ตัวด้านบน ก็จะเป็นช่องแอร์ เปิดปิด ได้ของซ้ายและขวา นาฬิกาเป็นดิจิตอลค่ะไฟฉุกเฉิน ลงมาด้านล่างบ้าง ตัวนี้ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติ เพิ่มอุณหภูมิ ลดพัดลมเพิ่มพัดลม แบบนี้ปิดพัดลมมีปุ่มแบบนี้ให้ ตัวปุ่มก็จะมีตัวDAC ระบบช่วย ลงทางลาดชันมีขับ2แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อ มีตัว Wireless Charge มาให้ด้วยนะคะเห็นไหมเห็นไฟสีน้ำเงิน ตรงนี้ไหมเอ่ยจะมีมาให้ด้วย ตรงคอนโซลกลางจะเป็นสีดำเงาเป็นลายแบบนี้เลยสวยอะเรียบหรูมากข้างใน ช่องวางแก้ว2ช่อง โอเกียร์มี Eco มี Normal มี Sport มีปุ่มให้เราเลือกใช้รถ ตามสถานการณ์ได้เลย ตัวนี้เป็นระบบปิด ระบบปิดเซ็นเซอร์ตัวนี้ ระบบปิดการลื่นไถลของรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเบรกมือเขาจะมีเป็นหุ้มแบบนี้มาแล้วตัดกลับได้ <laughs> น่ารักอ่ะ ด้านนี้จะเป็นช่องเก็บของ ด้านกลางเป็นที่วางแขนเป็น soft touch นุ่มๆสีดำแบบนี้เลยค่ะ เบาะ ด้านนี้ จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันปรับเอนเบาะปรับเลื่อนเบาะหน้าหลังเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลย กล่อง ด้านบน cool box เขาทำให้มาหรูมากเลยนะเป็นโลโก้ Fortuner แล้วก็เป็นปุ่มเหมือนปุ่มกดแบบนี้ soft touch นิ่มๆตรงนี้เป็น กล่องเก็บเอกสารแต่นี้มันจะเหมือนหน่วงให้เราด้วย ไม่กระแทกขาเรา ใช้งานง่ายสะดวกสบาย แบบนี้ และระบบความ safety ค่ะของตัว Fortuner Legender 2.8 ตัวนี้จะมีควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะระบบ ความปลอดภัยก่อนการชน มีแล้วก็ระบบการเตือนการออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยเวลา เราขับออกนอกเลนแล้วเขาจะหน่วงให้เรากลับอัตโนมัติเลย ด้านบนยังไม่หมดด้านบนข้างในยังมีให้อีกด้านบนจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ด้านบนเก็บ แว่นเก็บของสำคัญด้านบน ตัวนี้ไฟจะเป็น LED ค่ะไฟเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดแบบไหนแล้วด้านบนเขาก็จะให้เป็นแบบบล็อกใหญ่ๆแบบนี้มา ตัวกุญแจค่ะ ระบบตัวกุญแจ นี่เขาจะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย Fortuner มีคีย์ซ่อนอยู่ข้างหลัง สามารถ ถอดออกมาแบบนี้ได้เลย ส่วนด้านหน้าค่ะ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ส่งเสียงกันขโมย และตรงนี้เปิดห้องสัมภาระด้านหลัง แล้วก็โลโก้โตโยต้า กุญแจมีเหมือนสีเงินเงินขอบขอบแบบนี้ด้วย ให้มาเป็นสัญลักษณ์เลย ภายในตัวรถโดยรวม ก็จะมีเท่านี้ ใครต้องการเข้ามาชมตัวจริงสามารถเข้ามาที่ศูนย์โตโยต้าได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชม ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มารับชมห้องเครื่องยนต์เจ้าตัว Toyota Fortuner Legender 2.8 กันค่ะ เปิดฝากระโปรงรถได้เลย สอดมือเข้าไปได้เลยค่ะ ตรงนี้ ง่ายๆเลย เครื่องยนต์ค่ะ เป็นรุ่น 1GD FTV High ค่ะ แบบ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว ความจุกระบอกสูบ 2,755 ซีซีค่ะ กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรค่ะ ตัวความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 80 ลิตรค่ะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง ดีเซล และไบโอดีเซล B20 ค่ะ เขาให้เครื่องแบบกำลังมาเต็มเลย สรุปโดยรวมค่ะ ตัว Toyota Fortuner Legender 2.8 ขับ 4 ราคา 1,859,000 บาท สีแดงหลังคาดำแบบนี้น่าใช้มากค่ะ เหมาะสำหรับรถครอบครัว หรือใครต้องการแบบ รถออฟโรดใหญ่ๆแบบนี้สามารถใช้ได้เลยนะ สามารถ นั่งได้สะดวกสบาย มีระบบป้องกัน safety ความปลอดภัยให้เราด้วย คิดจะออกรถคิดถึงหนูนะคะ รับซื้อ รับเทิร์น รถมือสองให้ราคาสูงค่ะ ขอขอบคุณทุก ศูนย์โชว์รูมโตโยต้าค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มารีวิว เจ้าตัว Toyota Fortuner Legender ตัวนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่พาหลงมาที่โรงแรมอมรตาค่ะ ในกรุงเทพเลย อยู่ในห้วยขวางนี่เอง เดี๋ยวเรามาชมวิวหลักล้านกันค่ะ ว่าสวยแค่ไหน มากันเลย